ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กับผมเช่นเคยนะเมกาคิโลสีวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้าง รถตู้นะครับที่เพื่อนผมขอมานะครับ ในใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ อยากถามอะไรก็สอบถามได้เลยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปว่าจะให้พี่ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะเพื่อนๆนะครับทำได้นะ
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
ก็มาดูกันเลยนะมากันต่อนะ
เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา
ฮะ โอเค รอก่อนนะครับ
ว่าสิผ่านมาดนปานใด
พื้นที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยว
ในหัวใจ
ไปดูกันเลย
บ่เคยร้างลา
แล้วเตรียมของแบบไหนไปดูกันเลย
ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮา
นะก็มากันต่อนะของที่ต้องเตรียมก็อยู่ข้างด้านล่าง และสามอย่างนะครับ ตรงนี้นะไม่ต้องใช้นะเหมือนเดิมนะครับ
เว้าต่อกัน
โอ้วิธีการทำนะครับ
เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง
ก่อนแรกนะเราวาง
จากคู่ครองเป็นคน
นะครับ แบบนี้
อื่นไกล
แล้วก็แบบนี้นะครับ
เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหม ที่ยังคงอยู่ แม้ว่าเจ้า
ประตูด้านนี้นะ
สิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม
ต่อไปเรื่อย
บ่มีอิหยังมาพังทลา
ๆแบบนี้
ย ความหักสองเฮาลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ
เออ่
ม หากที่แลกด้วยแหกกดฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน
ไม่ใช่นะ ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้
ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหา เป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ บ่มีอีหยังมาพังทลาย ความหักสองเฮาลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดย้าน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหา เป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปี ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ